อัปเดต อัปเดตสวนนะครับ อัปเดตสวน เริ่ม เริ่มไถแล้วนะครับ เริ่มไถละ อันนี้คือไถเปิดหน้าดินนะครับ ไถเปิดหน้าดินตากซะก่อนนะครับ แล้วก็จะไถอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไถอีกรอบหนึ่ง กำลัง นี่แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ยังคิดอยู่ว่าจะลงอะไรดีนะครับ จะลงพริกหรือลง เอ่ออะไรดีสักอย่างหนึ่ง ต้องรอดูก่อนนะครับ ต้องรอดูก่อน แล้วแปลงนู้นนะครับ แปลงนู้นน่าจะลงต้นหอมกับพริกนะครับ ต้นหอมกับพริก ต้นหอมกับพริกนะครับ ฝั่งนู้น เอ่อ ในในแปลงป่าสักนี่ ในแปลงป่าสัก ในแปลงป่าสักน่าจะ น่าจะปลูกเอ่อ ตะไคร้ นะครับ ตะไคร้กับ ข่านะครับ แปลงร่องแปลงร่องป่าสักนี่น่าจะปลูก ข่าตะไคร้นะครับ ปลูกข่าตะไคร้ เดี๋ยวต้นสักต้นไหนเล็กจัด ไม่สวย ตัดทิ้งให้หมดนะครับ ตัดทิ้งให้หมดพ่อสั่งแล้ว นะครับ นี่ครับแปลงนี้ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งน่าจะ ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะลงอะไรดี นะครับ แปลงนี้น่าจะไร่หนึ่ง นะครับ แปลงนี้แล้วต้นไม้พวกนี้ก็ จะ แต่งกิ่งออกให้หมดนะครับ จ้างคนมาแต่งกิ่งกิ่งออกให้หมด นะ อันนี้คืออันนี้คือไถเปิดหน้าดินนะครับ ไถให้หญ้าตายซะก่อนนะครับ แล้วก็จะแต่งเผา นะครับ พอเผาเสร็จ ก็จะมาไถอีกรอบหนึ่ง ไถเสร็จก็จะมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดต อัปเดต การเริ่มต้นใหม่ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ต่อไปอนาคต ตรงนี้ก็จะทำ ทำทั้งหมดนะครับ จะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ทำเป็นสวนทั้งหมดนะ อันนี้ก็เถียงนาน้อย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบ ทำไปเรื่อยๆ เถียงนาน้อยนี่จะทำไปเรื่อยๆครับ ก็ได้บงได้ไม้พื้นอะไรเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ลงมือ ทำว่าจะย้ายทรงย้ายเสาอยู่ ครับ เรื่องระบบน้ำเรียบร้อยนะครับระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว นะครับห้องน้ำใช้ได้ น้ำสะอาด นะครับ น้ำมีใช้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อย ตรงนี้ เหลือข้างล่างเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง นี่นี่ครับแปลงข้างล่าง ก็ หญ้ามันจะเยอะครับหญ้ามันจะเยอะเพราะมันเป็นแปลงปลูกหญ้าเก่า รถไถจะไถไม่ค่อยเข้า นะครับ รถไถก็จะไถไม่ค่อยเข้าก็รอให้หญ้ามันตายแล้วก็ เผานะครับเผาทำความสะอาดออกแล้วก็จะมาไถอีกรอบหนึ่งนะครับจะมาไถตีดินอีกรอบหนึ่งอันนี้คือตากไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะไร่หนึ่งนะมั้งไร่หรือสองไร่ ตรงนี้ใจจริงผม อยากลงพริกทั้งหมดเลย จะสวยมาก แปลงพริกทั้งหมด นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอัปเดตเพิ่งมาไถวันนี้นะครับเพิ่งมา เพิ่งมาไถให้วันนี้รถไถเพิ่งว่าง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จนะครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน เดี๋ยว ก็ ให้ เอฟ ซี รอดูนะครับความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ใจจริงผม อยากเอาออกให้หมดนะครับต้นไม้เนี่ยต้นไม้พวกเนี้ย พวกเนี้ย เอาออกให้หมด นะครับ สระนี่ก็จะขุดใหม่นะครับถ้ามีตังค์ ถ้ามีตังค์ก็จะขุดใหม่ครับสระ ขุดขยายใหม่ลอกใหม่ทั้งหมด นะครับ อยากขุดออกลอกใหม่ทั้งหมด ไม่มีใครมาดูแลนะครับมันเลยเป็นแบบนี้ถ้ามีคนดูแลให้มันก็ดี นี่ไม่มีใครดูแลให้ก็จะประมาณนี้ ก็โอเคนะครับโอเคมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ไปถึงไหนแล้ว นะครับ โครงการไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ไถไถดูก็มันก็จะโล่งๆนะครับไถ แล้วมันจะโล่งๆไม่รกแล้วเราก็มาคอยทำความสะอาดกับหญ้ากับ กิ่งมงกิ่งไม้ ที่มันยังค้างอยู่ มาค่อยทำความสะอาดออก เดี๋ยวมันก็จะโล่ง ตรงนี้ก็จะโล่งไปหมดครับต้นไม้พวกนี้ก็จะออกเอาออก ขายนะครับต้นไม้พวกนี้ขาย ใครอยากซื้อติดต่อนะครับใครอยากซื้อติดต่อ ไม้จิกนะครับ ต้นจิกสูงนะครับสูงชะลูด นะครับ สูงชะลูด ไม้ตรงดีมากครับเป็นไม้ตรงมาก อ่า ก็อยากขายออกนะครับ สวยนะครับดินสวย ดินร่วนปนทรายนะครับดินร่วนปนทราย คือภาคอีสานเขาเรียกดินดงนะครับดินดง ก็จะสวยหน่อย แปลงแปลงป่านี้เป็นแปลงป่าของพี่แฟนครับของพี่แฟน ไม่รู้เขาจะให้เข้าเข้ารื้อเปล่า ถ้ามีทุนผมซื้อเอาเนี่ย แล้วก็รื้อทำเป็นแปลงเกษตรทั้งหมด โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่รับชมเป็นได้นะครับเป็นแนะนำแนะนำได้นะครับเพื่อไปปลูกปรับปรุง ปรับปรุงไป ปรับใช้ในหน้างานนะครับปรับใช้ ขอบคุณครับ